เดี๋ยวเด้อสิปลาอีปลาเด้อนั่น หลังจากเซามีแฮงพี่น้องครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคก คือเก่าเหมือนเดิมเซามีแฮงแล้วกะ มาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชาวบ้านได้ครับมากับอ่าวครับ มื้อนี้บ่ได้เข้าเวร พากันลง <laughs> ตามวิถีชีวิตครับพี่น้องผมของอยู่แล้วมุดพูด <laughs> น้ำก็แรงมื้อนี้พี่น้องผมเอ้ยตอนกลางคืน
โอ้ย สอบเดียวนึงก็บ่ผมบ่บวกก็เพราะมันรถกัน พุดนี่ถือปลาก็ได้เลย
กลางคืนครับขณะนี้เวลา 2 ทุ่มแล้วครับ
โอ้ยที่ไหน
สังเกตเบิ่งนะครับทรงผม <laughs> มากับหัวหน้าเพิ่นครับเอา น้องชายครับ หาปลาสู้กินมื้อนี้
เด้อมันนะ
<laughs> เป็นลำโพงครับลำโพง เอาขึ้นมากันนะป่าไม่พี่น้องเบิ่งกันนะเอา
ทำไม
<laughs> ทำไม
มองบ่ลง
โอ้
มองของมองข้างนะ
มองข้างว่าซั่น ตอนนี้เพิ่นก็ฟังๆแหละครับเพราะว่าครูโคกใส่ไฟพี่กี้เพิ่น เดี๋ยวถ่ายคลิปจะเข้ากันเด้อเอาเอ้ย
เดี๋ยวหอดปลาจังใช้ไหม
จักสิหมานบ่หมานพี่น้องมาลุ้นต่อยกันครับลุ้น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  ดึงขึ้นมาถือบ่เนาะพอได้กินแรงบ่เนาะ ห้วยลำโพงครับพี่น้องผมนั่นล่ะครับเอาขึ้นมาแล้ว ปื๊ดพี่น้องผม2 3 <laughs> ปุ่น เดี๋ยวสิขยายพี่น้องเบิ่งอุ้ยปุ่นเอาเฮ็ดแล้วครับ <laughs> ณลำโพง
ขออนุญาตพุดปลาก่อน
ครับเอาสิปลดปลาก่อนครับพี่น้องผม อยู่กลางน้ำครับครูโคกก็ได้ เก่าท้าครับพี่น้องผม มองสี่เส้นครับ หากินแบบบ้านๆครับพี่น้องผม ผู้ลงคนก็ถามข่าวครูโคกหายหน้าหายตาไปใส่บ่เห็นลงคลิปเพิ่นว่า พาเอาบุญบั้งไฟแล้วกัน บ่เห็นมาเลยว่าซั่นแม่นหยังล่ะเอาคือ
ปากกา
โอ้ นี่ก็ถืออีกครับพี่น้องผมมันเบิ่ง <laughs> บู๊เข้าท่ามากกับเอาครับ มื้อนี้นั่งถ่ายคลิป <laughs> เอาเป็นปุ่มลุยน้ำ2 ทุ่ม อากาศยังร้อนยังอบอ้าวอยู่ครับลงน้ำก็เย็นดี แล้วภารกิจทางการเมืองขอพักผ่อนเป็นเรื่องส่วนตัวเจ้าของจักหน่อยนะครับบัดนี้ บ่ไหวแล้ว <laughs> เมื่อยหลายละ <laughs> สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการแล้วก็มาหาอยู่หากินแต่ได้บัดนี้ พูดนะ เอาเพิ่นเอาหยังอะไรขึ้นมานั่นปลาครับ ปลาตองครับพี่น้องผม โอ้ปลาหยังล่ะ
ปลาซอย
ปลาซอยก็มีครับพี่น้องผมปลาตองปลาซอย เอาคลิปนี้สิเบิ่งจัก ให้พี่น้องเบิ่ง ฝีมือของ อ่าวครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
บ่ได้เข้าเว้นเข้าย่ำกับพักจักมือในอ่าวเอ้ยจอยได้ไปหาอะไรจับตะหมูเลย <laughs> พูนครับพูนพี่น้องเลย
ถ้าพอไปเที่ยวเขาหลายๆจะขายจะไปเบิ่ง
<laughs> พูนกำลังโอ้มีหอดไม้ครับ โอ้ย เอาเดี๋ยวตอนนี้กำลังเข้าฟังแล้วครับ แต่ว่ามองยังอีกสาขายังอีกหลายอยู่ครับพี่น้องผม
ไหน
หาซอยครับพี่น้องผมไผอยากก็มาหาครูโคกเด้อสิพาเอาเพิ่นจะต้องมามือถึงมือปูเป็นปุ่มขึ้นมาเลยล่ะครับพี่น้องผมบ้านนี้ <laughs> เอาว่าเฮ็ดแล้วมื้อนี้หมันเป็นหมันพี่น้องเอ้ย ผู้ใดยังไม่เยี่ยมครูโคกก็มาเด้อสิพามากินป่าครับกลางเว้นก็สิ
ใครวะ
ต้องถึงมื้อใดเอาเพิ่นบ่ได้ ออกตรวจนะครับ
ปลาไข่เด้อพี่น้อง
ปลาไข่ว่าซั่นเอาวะช่วงนี้ปลาไข่ว่าซั่นอยากกินปลาไข่พี่น้องผมแซ่บๆหาครูโคกเด้อ ตอนนี้เพิ่นมุดอยู่ครับมุดตะข่ายของทั้งลุม โอ้น้ำเลิกเติบอยู่เลยครับเพิ่นมุดเสยว่ะคุณ หัวหน้าเพิ่นก็ได้เอา โอ้มาใจยาวเลยพี่น้องเอ้ย คุณมุดบุกโดนใหญ่พะโลขึ้นมาแล้วครับ
โอ้
โอ้ยกระมุดโดนพะโล <laughs> ยังหมานต่อไปอีกพี่น้องผม เอาเพิ่นกำลังนี่นั่นเห็นบ่ครับ ปลดป่าได้โยนปับปับใต้เรือนะครับนั่น ปลายังเอา
กุมกุม
ปลากุม พี่น้องเคยเห็นปลากุมบ่ครับปลากุมปลาสอยตัวงามงาม แล้วก็กำลังไข่พร้อมพี่น้องผมคันอยากมาหาเด้อ แต่ว่าโทรบอกครูโคกก่อน0960097303กับพี่น้องผมที่ได้นัดเอาเพิ่นไว้ บัดเทื่อเพิ่นออกตรวจเมื่อใดเพิ่น มีภารกิจนะครับปฏิบัติหน้าที่ก็
กุม
โอ้ปลากุมครับ ต้องนัดมือกันครับพาให้เพิ่นหัวหน้าเพิ่นพามากินข้าวปลากันเลยครับ พี่น้องพุ่นโอ้กุมอีกแล้วครับผม โอ้ปลากุมคือตัวงามเนี่ย
ได้ปะ ได้ปะ
เอาบ้านผู้ใด
ยังมองไว้มือไร สีขึ้นดีมากขึ้นดีกว่า
บ่
ขึ้นใครได้มั้ย
มี
หนามันก็เคลื่อนมาก็เว้นข่อยหาจะตาเปลี่ยนเพื่อน
บ่
มีชาวบ้านมานำพี่น้องผม เพิ่นก็ไปหาคือกันนั่น ไว้เพิ่น
ข่อยบ่ได้ข่อยก็บ่งามคือกันละไปป่า
ฝัง
มีหมูแล้วครับพี่น้องผม
มักยังขึ้นเอาขึ้น
มันยังแล้วปวดไปทางผมบ่ได้เนี่ยเจ้ายาม่วงเงินบ่
โอ้พี่น้องครับ ปุ่มนี่ก็พ่อดูครับไปยังเอา โอ้ปลากุมบอกเลยฝนตกใหม่ๆครับพี่น้องผมเอ้ย เข้าท่าเลย ไปเบิ่งคลิปนี้กันอยากป่ามาหาครูโคกครับ โอ้โหพี่น้องเต็มม่องอาญะเต็มตะไคร้เลยครับผมอาญะ <laughs> มีแต่ปลากุมแม่ไข่ครับ ปลดออก ฝีมือครับเพิ่นเฮ็ดได้เร็วเพราะว่าเพิ่น คล่องในการ ครูโคกบ่เป็นดอกครับอาศัยแตน้องชายหาให้กิน <laughs> ถึงไปทำหน้าที่เมื่อใดว่างก็มาหาสู่อายกินเพิ่นผู้นี้ก็ได้ นี่น้องชายเป็นตำรวจทหารก็ดีไปอย่างหนึ่งครับหากินเก่งครับ <laughs> เบิดละนานี่พี่น้องผม ไปเบิ่งหนาอื่นบ้านปากอื่นครับ ด่างอื่น พี่น้องครับป่าทั้งนั้นเลยครับปืนคือตัวใหญ่เลย โอ้ตัวนี้ ด่างซี่เส้นเคิงครับโอ้แต่พอมันตัวใหญ่กว่ากัน พี่น้องเห็นบ่ครับ ดาวคนผ้าเอาขึ้นตามตีตัวเราเหมือนกัน
ตัวบูใช่ไหม
นี่ยังบาดนี่คือรุ่นต้นอยู่เลยมันก็ตัวใหญ่ ปลาบูครับพี่น้องผม โอ้ถ่ายกลางคืนเลยพี่น้องผม โอ้ยเอาเพิ่นคือมันแท้มื้อนี้ เอาไปเรื่อยๆอีหยังอีกอยู่นะ
กวนไปใหม่ใส่เนี่ย
บ่โอ้ บ่แม่นปลาครับพี่น้องผม ใบไม้ครับ เอาปลาอยู่ตัวนี้
บูบู
โอ้ปลาบูตัวเมื่อกี้นี่อ๋อ เพิ่ง ปลดไม้ปลดไหลออกพี่น้องผมนี่แหละมันก็จะไม่ยากรอฟังมันก็จะมีใหม่แน่ครับ วิถีชีวิต นะครับผ่อนคลาย อยู่กลางท่ามกลางสายน้ำธรรมชาติครับลำน้ำโพง หลังจากปฏิบัติหน้าที่ ราชการของน้องใต้ กลางคืนบ่ได้เข้าเว้นกะ กลับลงมา พามาหากินครูโคกกะ พักผ่อนจากการเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หันหน้าเข้าสู่ วิถีชีวิตของตนเองมาพักผ่อนครับใส่หัวไหลมึงหัน <laughs> ไปเรื่อยๆกับพี่น้องผม บ่เป็นป่าอีกบ่นั่น ป่าครับพี่น้องผมนั่น ปลาหยังคือตัวใหญ่แต่ว่าปานปลาทู
คุมสีเครื่อง
ปลากุ่มครับพี่น้องผมอุ้ยไข่ตัวบักใหญ่นึงครับพี่น้องผม มามามาไปกินปลากับครูโคกครับพี่น้องผม
นี่นะกับพวกนั้น
ปลากุ่มครับ ปลากุ่มปลาสอย ออกไข่น้ำนี่ครับ
เราก็กลางน้ำกลางเนี่ย
หาทางเอาปลาออกด้วยครับพี่น้องผมนี่ปลากุ่มใหญ่
คุณแม่ไข่ เต็มท้อง
ปลากุ่มแม่ไข่ไข่เต็มท้องว่าเอาคนว่าครับ ไป
ปลาไข่แซ่บพี่น้องเอ้ยตัวคนไข่มันบ่แซ่บ
<laughs> เอาเพิ่นว่าปลาไข่นั่นแซ่บอยู่แต่ว่าคนไข่บ่ค่อยแซ่บปานใดว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอาเอ้ย <laughs> เอา ไป อีกแล้วครับพี่น้องผมปลาหยังกลางเลยโอ้ยหยังก็
ปลาตองว่าดิ
ปลาตองบอกว่าเป็นปลามีเงียง นี่ ได้มาแล้ว
เห็นบ่
โอ้ ปลาสอยบ่น้อนี่
นี่ขึ้นปลาสร้อย
ปลาสอยตบ4 เส้นเครื่องครับโอ้ใหญ่ๆครับไข่บ่ล่ะครับ
ไข่
ไข่คือเก่าคือกันครับปุ่น โอ้ย มาคักเถอะเนาะบ้านพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อยากยาวเนี่ยอยู่เลยครับ โอ้เอาคนพามาหากินยามว่าง ซ้ำว่างว่าตอนเป็นว่า ไป อากาศบ่หนาวครับลงน้ำเย็น บ่ เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ ปลาไข่เอาเอ้ยเห็นอีกบ่
ที่ถือว่าฟังอยู่ ของกลาง
อยู่กลาง
กลางฟัง
ลำโพงบ่ค่อยถือปานใดครับพี่น้องผม ส่วนใหญ่ที่ถือจุเราฟังปลาแล่นเราฟังมั้ง สาวมาเลยครับพี่น้องผมนะ โอ้ วิถีชีวิตชาวอีสานครับพี่น้องผม หาอยู่หากินน้ำมันกะแพงไฟฟ้ากะแพง คันบ่หากินจังที่ ก็สิบ่รอด <laughs> เอารอฟังลองมึงกันนะสิมีบ่บัดนี้ นั่น มีบ่ รอฟังเบิ่งพี่น้องผม นี่ <laughs> หลักมองมันติตกน้ำเอาไว้ไหมเนี่ย
ว่าตะกุม
โอ้ปลากลุ่มสี่เส้นเครื่องแม่ไข่พี่น้องผมกลมอูดหลุดครับ โอ้ มาใครอยากมาหาครูโคกกัด อายุให้กินก็มาครับเอาไม้ไล่มองโอ้ไม้หลักมองขึ้นดีๆนะเอา มือข่อยบ่ว่าง ทึกรอฟังอีหลีเว้ย ปลาสดๆครับนี่รอฟังเอาอีกแล้วครับปลากลุ่มครับ
ว่า เป็นกุมเลยบ่ไม่ใช่อะไร
โอ้สองตัวครับพี่น้องผมตัวใหญ่ครับสี่เส้นเคือง โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ใครเนี่ยครับ นั่นเอามาบานเห็นชัดเจนครับบานนี้ ชัดเจน เอากำลังปลดอยู่ เอาออกตามองกันที่บ่ได้ครับผมสี่เส้นเคืองครับ ปลากุ้มครับ มาเป็นคู่กับมาครับมาเดียวกับมา มาตรงกลางบ่ค่อย ถือปานไหนครับ เอารุ่นพี่น้องรุ่นด้วยกัน กลางแม่น้ำนี่มันติด กลางลำน้ำนี่ โอ้กันถือนี่กันเป็นปลาตัว
สาม
3-4 ตัวครับพี่น้องผมโอ้ย ป่านปลาทูในทะเลเอาโลดครับปลากุมใหญ่ครับ
ไข่นะ
ปลาพี่น้องเบิ่งเอาไข่พุ่น ไข่ <laughs> ปลากุม
ตัวกุม
เห็นชัดเจน เบยหมานแล้วครับพี่น้องผมมื้อนี้หมานรุ่นต้อยกันครับ ครูโคกกับอ่าวจักรครับ มาสองคนมื้อนี้
เฮ้ยไข่เนี่ยนะ
ใคร <laughs> เห็นว่าพี่น้อง <laughs> ใส่ไฟอย่างดี เบย ขนาดอยู่กลางลำน้ำเลยนี่ ครับ
อีกเรื่องให้ว่าซอยมัน
อีกแล้วครับผมปลาสอยครับ เมื่อเข้าทาละเอาเว้ย นี่ว่ารุ่นได้ปลาสอยแล้ว รุ่นต้อยกันพี่น้องผม มีอีกว่าคือบ่ปลดปลาสอยได้หรอพ่อ
ข้างหน้า
ว่า พี่น้องผมเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องผมคลิปนี้ก็อำลาพาจากนะครับ ครูโคกพ้อกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังจากห่างหายไปดนเนื่องจากติดภารกิจทางการเมืองและโทรศัพท์ และกล้องครูโคกกับพังนะครับ หลายอันหลายแนวนะเริ่มใหม่นะป๊าดโถ ปลากุมใหญ่พี่น้องเอ้ยพูดนะ เป็นคลิปแรกครับผู้ลงคนก็ถามหาอยู่ก็คือโทรเขาก็บ่ติดนะครับ เพราะว่า <laughs> มันพังไปเป็นแถบๆเลยนะครับพี่น้องผม คนมันก็ไปพ้อกับผู้คนหลายคนจักมันอยู่ไสแหน่เสียไปไสแหน่ นะเครื่องโทรศัพท์ของครูโคกก็ได้เอาพี่น้องผมพบพ้อกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงทุกคู่ทุกคนอยากปามาหาครูโคกกับน้องผมสวัสดีครับ